เอาละครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับนาย Minecraft นะครับผมและนี่คือฟาร์มเหล็กที่ผมได้สร้างเอาไว้นะฮะแต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดูก่อนนี่ข้างในก็จะมี เอ็น พี ซี ประมาณสามตัวนะครับซึ่งปัญหาก็คือใน Minecraft Bedrock เนี่ยเราต้องใช้เตียงทั้งหมดยี่สิบอันนะครับผมแล้วก็ เอ็น พี ซี อย่างน้อยสิบตัวนะผมได้อัดคลิปไปแล้วแหละเดี๋ยวผมเปิดบางส่วนให้ทุกคนดูนะครับโอ้โหมึงฉลาดจังวะเพื่อนฉลาดนักใช่ไหมป้าบเดียวรู้เรื่องเลยพี่ เออนั่นทีนี้ตั้งชื่อให้มันนะบ๊อบบี้เออเข้าไปเข้าไปเข้าไป เออสวยปิดฮะแล้วเราก็ทำการขังลืมเลยครับผมซึ่งแผนของผมก็คือเราจะขังบ๊อบบี้ไว้เหมือนเดิมนะครับผมรอจนกว่าเราจะพร้อมทำฟาร์มเหล็กจริงๆนะส่วนอันนี้ก็คือเราทุบออกให้เลยนะครับอ่ะปล่อย เอ็น พี ซี เป็นอิสระด้วยและในคลิปนี้สิ่งที่ผมจะมาทำก็คือการสร้างฟาร์มนะครับผมซึ่งเราควรจะทำตั้งแต่ อี พี แรกๆอะเป็นไงบ้างครับกับการตะลุยนรกใน อี พี ที่แล้วของผม ทำให้ไม่อยากเข้าอีกเลยอะนี่ผมยังไม่ซ่อมบ้านตัวเองแล้วเนี่ยโอ้โหแหว่งขนาดนี้เอาล่ะอ้าวสวัสดีแมวไหนดูซิเรามีข้าวมีอะไรที่ให้ปลูกได้บ้างนะมีแครอทอย่างแรกเลยแล้วก็มันฝรั่ง ครบแล้วแหละ เมล็ดข้าวธรรมดาก็มีเหมือนกันแล้วก็อ้อยนี่แหละฟาร์มพวกนี้แหละนะครับผมที่เราจะทำ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถังน้ำกูไปไหนวะผมว่าผมคราฟถังน้ำมาเยอะอยู่นะโอ้ใช้ได้เปลืองมากเลยอ๋ออยู่นี่ผมไม่รู้ด้วยนะว่าโกเลมมันเข้ามาหรือยังแต่ว่าถ้ามันเข้ามาแล้วผมจะให้มันจัดของให้คุ้มเลยอ่าเดี๋ยวเราเคลียร์ข้าวตรงนี้ออกให้หมดเลยดีกว่าแล้วก็ไปปลูกที่ใหม่กัน เอ้ยทำไมแปลงข้าวมัน <coughs> ทนจังวะบริเวณที่เราจะปลูกก็คือแม่น้ำตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งก็นี่ได้ทางเดินละแล้วเราก็อ่าอาจจะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกลุย โอเคอ่ามือไวไปหน่อยโต๊ะครับปั๊บปั๊บโอเคเหมือนจะน้ำมันจะอยู่ในบล็อก slab ได้นะครับผมเท่าที่ผมรู้โอเคแล้วก็ต่อหนึ่งสองสามสี่พอได้แพลตฟอร์มแล้วก็ต่อออกมาครับผมสี่บล็อก แปดเก้าสิบโอเคเอาสักสิบบล็อกแล้วกันเนาะเราก็เริ่มต่อเลยครับผม อ๋ออ๋อโอเคครับผมได้กรอบประมาณนี้นะซึ่งดินเราไม่น่าพอว่ะเดี๋ยวเราไปหาขุดดินเพิ่มก่อนนะครับผม อ่าเช้าโอเคเราได้ดินมาทั้งหมดสองกองเศษๆนะครับผมมาเรามาเริ่มวางแพลตฟอร์มกันเลยดีกว่า โอเคครับผมมาเดี๋ยวอันแรกที่เราจะปลูกจะเป็นข้าวเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้ครับผมพรวนให้เต็มไปเลยนะเป็นขั้นตอนที่ผมชอบที่สุด โอเคเรียบร้อยและต่อมาก็คือวางเมล็ดข้าวให้เต็มครับผม อือหือนี่ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย เกือบกองหนึ่งนะเมื่อกี้สิบคูณสิบอันนี้ได้ประมาณหนึ่งร้อยบล็อกครับผมเอ้ยผมลืมพรวนตรงกลาง ไอ้เรือตรงกลางน้ำมันไม่ถึงวะ งั้นผมก็ต้องขุดออกครับผมเอาเป็นเก้าคูณเก้าแล้วกันนะบีทรูทผมปลูกไว้สองอันตรงนี้แล้วกันนะครับผมผมไม่รู้ว่าบีทรูทมันใช้ทำอะไรได้บ้างงั้นเราเป็นฟาร์มข้าวสองฟาร์มนะครับผมอีกสองฟาร์มก็จะเป็นฟาร์มมันฝรั่งกับแครอทมาขั้นตอนเดิมแล้วครับผม เอ้าอะไรเนี่ยน้ำตรงกลางก็ยังไม่ถึงอีกเหรอ นี่ฮะแล้วก็ปักไฟให้เรียบร้อยจะว่าไปผมก็ใช้เหล็กเปลืองเหมือนกันนะเนี่ย มาครับผมครั้งนี้เรามาลองสุ่มดวงกันเลยดีกว่าขอละขอ unbreaking ใส่พวกหน่อยจะไปขุดยับยับเลยเอาได้อันที่สองเองเหรอ ไม่เป็นไร Efficiency ผมได้ขุดเร็วผมไม่ได้ unbreaking โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าอันนี้ก็ได้มาเราจะได้ทำงานไวขึ้นนะผมเอาละฮะผมอาจจะเคลียร์พื้นที่ในหมู่บ้านนิดหน่อยแล้วก็ออกไปเคลียร์ข้างนอกด้วย โอเคผมได้มาเพิ่มอีกสี่กองกว่าแค่นี้ก็น่าจะเหลือๆแล้วมั้งนะหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดเราต้องการอีกประมาณสองร้อยสิบหกแต่ไม่นับบล็อกตรงกลางก็ประมาณสองร้อยสิบสี่ครับผมสบาย หนึ่งสองสามสี่ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้ว่ะต้องพรวนดินอีก มาขั้นตอนสำคัญ เอพอไหมพอไหมอีกสองอันโอเคเรียบร้อยว่ะเอาอีกอันหนึ่งนี่ว่ะอ่ะแต่อันนี้เราทำการปลูกมันฝรั่งครับผม เอ้ยมึงหิวเหรอมึงจะเข้าปากอย่างเดียวเลยโอเคส่วนฝั่งนี้ก็ปลูกแครอทปั๊บปั๊บปั๊บมีสามอัน เฮ้ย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 มันจะกินชาวบ้านผมเนี่ย บ้านหลังไหนมีเตียงบ้างครับขอนะโอ้ใครมันขุดวะ เออบ้านหลังไหนมีเตียงบ้างครับผมอ่าหลังนี้แย่งมามอนสตี้อยู่ใกล้ๆอยู่ไหนวะมอนตี้อ๋อตรงนี้มีแครอทนี่หว่าแจ๋วขุดขโมย อ๋อมอนตี้อยู่นู่นโอ้โหไม่ยุ่งดีกว่าวะ เราแค่แยกตัวออกมาเพื่อที่จะมานอนบ้านหลังนี้อ่าหลับสบายโอเคฟาร์มเราโอ้โหมองจากไกลๆก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เออไม้เรามีตั้งกองหนึ่งมาเรามาตีกรอบให้มันดีกว่าทำ slab ทั่วๆฟาร์มเลย ขั้นตอนนี้ผมโคตรชอบเลยรัวมือโอ้โหตกอะไรหนู เอ้าไม้กูเฮ้ยโอ้โหมึงจะไปไหนมึงมานี่เอาไม้กูมานี่นี่ไงไม้ใครใครก็หวงเว้ยโอเคพร้อมหนึ่งสอง อ้าวิ่งไม่โดน อ้าอ้าหนึ่งสอง เอาไปไหนล่ะ อุ้ยเครื่องอุ้ยเจอของดีนะเนี่ยอย่างนี้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขึ้นก่อนขึ้นก่อนป่ะเราต้องสู้ใต้น้ำที่ที่มันได้เปรียบมานี่ไหมหนู เออนี่ไงนี่ไงโยนมาดิโยนมาดิเอามันไม่โยนโอ้โหแต่มันเอานี้ตีแรงมากไม่ drop ด้วย โอเคอีกไม่กี่บล็อกเท่านั้นนะผมครับเพิ่มกัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมที่เหลือแค่เราต้องขยายให้มันเต็มฟาร์มนะซึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่สวยมากแต่ด้วยก่อนยังไม่จบยังเหลือฟาร์มอ้อยอีก มาเตรียมตัวออกวิ่ง บรึอ้าวไม่โดนไม่โดนปุ๊บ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 เอออย่างเงี้ยแหละเงี้ยแหละเออกำลังดีอ้าว โอ้โหทำไมมันอยู่เยอะจังวะเออเราทำหลายแถวหน่อยซึ่งก็น่าจะประหยัดเวลา โอ้โหตกน้ำทีมันจะเล่นผมอย่างเดียวเลยอะ ไหวค่อยๆเดินก็ได้แม่งเอ้ย ซัดที่ไหนอ่ะอ่ะหยอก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 แรงอ่ะนี่นี่นี่ทำเหมือนใน step เบสบอลครับผมอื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 มเบสบอลทำงี้ปะวะ ไม่ใช่ดิต้องเป็น step ใน speedrun ไม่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 ใช่อย่างงี้ นี่ต้องต้องงี้ครับผมอ่าโอเคเรียบร้อยแล้วที่เหลือเราก็อ้อยมาปลูกฮะไม่ได้มีแค่แปดเอานะยังเหลืออีกฟาร์มตรงนู้นเต็มเลยอะโอเควางไปก่อน มาผมขั้นตอนยังไม่จบไปเอาอ้อยตรงนู้นก่อนตรงนู้นอ่ะโอเคป่ะใครปลูกต้นไม้ไว้นะโอ้โหกินบ้านกินเมืองเอ้ย กูปลูกนี่หว่าเรามาเคลียร์ฟาร์มอ้อยตรงนี้กันดีกว่าถ้าเอาไปทำชั้นหนังสือก็น่าจะแบบได้หลายอันแล้วอะ ช่างมันเราจะไปปลูกตรงนู้นได้หมดนะผม ขั้นตอนแบบโคตรเพลินนะผมแถม lag ด้วยประเด็นไม่ถึง อี พี สอง อี พี ข้างหน้าหรอกเราน่าจะแบบมีโต๊ะ enchant ใช้กันแล้วอะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี ก็ ทำใจไปก่อนแล้วกันนะเออว่ายังเหลือฟาร์มฟักทองกับฟาร์มแตงโมอีกนี่หว่า โอเคก็สำหรับผมมันยังไม่น่าจำเป็นเท่าไหร่ก็อย่าเพิ่งทำแล้วกันนะมาผมขั้นตอนที่สนุกเหมือนเคยวางอ้อย อุ้ย โอเคอ่ะแค่นี้มันก็แบบก็ได้เยอะแล้วนะถ้าแบบเก็บผลผลิตทีหนึ่งแต่ว่าเราน่าจะได้คำทาบกระดาษเพื่อที่แลกของเยอะผมเพราะฉะนั้น ต่อยาวไปนู่นอีกสักนิดนึง ผมก็อยากทำแบบเอออะไรวะเนี่ย ปะปะปะอ่า <laughs> เรานี่เจอกันบ่อยนะว่าไหมผมว่าจะทำแบบฟาร์มอ้อยหักศอกไปตรงนี้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า หรือทำดีวะ โอเคประมาณนี้คืนนี้เราจะบู๊ดีไหมวะไม่บู๊ดีกว่า creeper ระเบิดฟาร์มพังหมดตอนนี้เราจะคงไม่ต้องทำฟาร์มเหล็กครับผมผมขอโละไอหินตรงนี้ก่อนผมจะเอาไปใช้ตกแต่งเออผมว่าจะไป craft ของในอยู่เดี๋ยวแกล้งชาวบ้านเล่นดีกว่าอืม นี้แล้วก็ฮะผมต้องการถ่านถ่านมีไหมวะถ่านไม่มีโอ้โหลงเหมืองไงไม่เอาถ่านมาด้วยเนี่ยเอ้ยตัวอะไรจะเข้าบ้านซึ่งวิธีการตกแต่งก็ไม่มีอะไรยากครับผมผมว่าจะแบบทำตะเกียงนะแต่ว่าขี้เกียจว่ะเอาแค่นี้แล้วกันเนาะเออแค่นี้ก็ได้ละเจ้าหรูไปทำไมเอปักปั๊บแล้วก็นี่กันนึงขุดออกโอเค วางปักท็อตเออเรียบร้อยเสร็จยังยังยังเหลือฟาร์มอ้อยตรงนู้นอยู่เดี๋ยวผมมาเล่นนอกรอบแล้วก็ขยายพยายามให้มันเต็มนะครับผม โอเคเพียงแค่นี้ก็ เอ้ยมึงมาจากไหนเนี่ย อ่ะมันอะไรวะเนี่ยมันทะเลาะกับอาชีพตัวเองนะทุกคนเห็นไหม เอ้ยไอ้หนู มาซุกทำไมตรงนี้เนี่ย มันมันซุกหรือมันติดอยู่ข้างในเนี่ย ผมว่าน่าจะติดว่ะเอ้ยเราเลี้ยงแมวไหมเออเอาแมวอีกสักอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้เป็นแมวดำ กินจุด้วยมานี่ไอ้หนูตามมา โอ้โหมันกินจุมากอืมยืนขึ้นตามมานี่เข้าบ้านเข้าบ้าน โอเค <laughs> ผมเห็นแล้วผมเคืองทุกรอบเลยว่ะเดี๋ยวซ่อมกัน อ่าเรียบร้อยมาไอ้หนูเข้ามาเดี๋ยวมันก็วาร์ปเข้ามาเด้อหนึ่งสองสาม เอ้ยแมวกูหลงทางมั้ยเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้งั้นเองนั่งตรงนี้ไปแล้วกันนะเออ ไล่ creeper กูด้วย อ่าข้าวเริ่มโตบ้างแล้วเราก็เก็บผลผลิตแล้วผม อี พี หน้าทำอะไรดีนะเหมือนจะได้ทำฟาร์มสัตว์อย่างเช่นฟาร์มวัวอะไรพวกเนี้ยทำชั้นหนังสือก่อนเลยแต่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปจัดการต่อเอง บ๊ายบายครับ